เตือนพายุฤดูร้อนวันที่ 20 มีนาคม 2567 จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่สุโขทัย กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกตาก ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท กาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรี นครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงคราม ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ วันที่ 20 มีนาคม 2567 ขอให้ระวังผลกระทบจากลมกระโชกแรง ที่อาจสร้างความเสียหายกับบ้านเรือนหลีกเลี่ยงสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และระวังอันตรายจากฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นกับชีวิตสัตว์เลี้ยง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตร